สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะผมก็ พาทุกๆคนมาที่ทุ่งนากันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่วิ่งไป2รอบนะครับวิ่งบริเวณรอบทุ่งนานะฮะ ก็ จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะฮะเรามาเสพบรรยากาศมากกว่านะครับมาเอาบรรยากาศ ในที่แห่งนี้นะฮะ ถ้าอยากจะไปวิ่งนะครับวิ่งบริเวณ ถนนที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เราวิ่งดีกว่านะครับจริงๆบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยเรามารีแลกซ์มากกว่าที่จะมาวิ่งแต่ว่าที่ผมวิ่งไปเนี่ยเพราะว่าเอาร่างกายเพราะตอนนี้อ้วนแล้วนะฮะหนักประมาณ เกือบโอ้โห75แล้วนะครับตอนนี้ ก็คือเรามาวิ่งเบาๆเหยาะๆแล้วก็รับชมบรรยากาศแล้วก็ รับออกซิเจนที่ดีในที่แห่งนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ารอบๆนะครับ เห็นไหมฮะ จะเต็มไปด้วยทุ่งนาข้าวที่ยังไม่แตกรวงนะครับแต่เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็เขียวขจีด้วย แล้วก็เราจะไม่เห็นหุ่นไล่กาด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็ไม่เห็นควายนะครับ แต่เราก็จะเห็นธรรมชาติแล้วก็วิวแล้วก็ด้านหลังก็เป็นภูเขานะครับ รอบๆสุดยอดนะฮะทุ่งนาแห่งนี้นะครับทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายนะครับเหลือเพียง คนเล่าแล้วก็ <laughs> บรรยากาศดีๆแหมเล่าไปเรื่อยเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เรามาผ่อนคลายแล้วกันนะครับหลังจากที่เราเครียดแล้วก็มาผ่อนคลายที่ทุ่งนาผมก็จะ ทำประจำบ่อยๆนะครับมาคนเดียวมั่งมากับ คน รอบข้างบ้างนะครับคนสองคนไม่มาเยอะแยะมากมายนะฮะเรามาเสพอากาศ มาสูดอากาศนะครับสูดบรรยากาศรับบรรยากาศที่ดีแล้วก็ เรามาผ่อนคลายนะครับ บริเวณด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นทาง แบบนี้เลยทางเดินนะ บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมเหมือนคลิปแรกที่ผมปล่อยไปนะครับบรรยากาศดีมาก สุดๆเลยนะฮะ สุดๆนะครับแล้วก็บริเวณฝั่งนู้นนะครับเป็นห้างไว้สำหรับพักผ่อนเผื่อใครจะมา รับชมทุ่งนานะครับมานั่งคุยนั่งพูดคุยหรือนั่งเอาบรรยากาศนะครับรับลมก็สามารถทำอาหารมากินที่นี่ได้นะครับแล้วก็บริเวณข้างๆก็จะเป็นหนองน้ำเล็กๆเห็นไหมครับหนองน้ำเล็กๆก็จะมีพวก ปลาตัวน้อยๆแล้วก็มีผักบุ้งขึ้นเต็มเลยนะจริงๆผมไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วนะคลิปเกี่ยวกับพวกทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บริเวณ <laughs> ด้านข้างนะฮะจะมีกระเพรานะครับ เห็นไหมครับ ต้นกระเพราขึ้นเห็นไหม อุดมสมบูรณ์ นะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เวลาเดินเนี่ยเราต้องมองข้างๆทางด้วยนะว่ามีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือเปล่า นะก็ต้อง คอยระมัดระวังด้วยนะครับ โอเคนะดูบรรยากาศรอบๆ เห็นไหมธรรมชาตินะ สดชื่นแจ่มใส ใครอยากจะมาอยู่แถวนี้ก็นะ ความฝันของคนหลายๆคนเลยนะครับ นะ ดูดิ หนองน้ำนะครับ แจ่มเลยแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็คือแคร่นะครับ แคร่หรือห้าง เนี่ย เราก็นั่งพูดคุยได้นะครับ โอเค อันนี้เรียกว่าต้นงิ้วนะครับท่านผู้ชม ต้นงิ้วนะครับ เอ้ย เจ็บ เจ็บไปถึงหัวใจ เดี๋ยวเราไปเจอกัน <laughs> ตรงไหนดีนะครับนรกหรือสวรรค์ค่อยว่ากัน เอาบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ